สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับวันนี้เราลงมากันที่เครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตรนะครับ วันนี้อยู่กับเครื่องยนต์ยันมาร์ TF105 หรือว่าหน้ากากทองนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับ มีลูกค้าแจ้งเข้ามานะครับว่าเพิ่งไปเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงมาใหม่แล้วทีนี้เพลา หลังจากที่เปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงมานะครับเพิ่งไปใช้งานไถนาได้1รอบนะครับหนึ่งรอบนี่ไม่ใช่ว่าหนึ่งรอบทั้งแปลงนะหนึ่งรอบให้หน้าเดียวครับพี่น้องหนึ่งรอบงานเดียวนั่นเองเพิ่งไถได้รอบเดียวนะครับ แล้วทีนี้เครื่องยนต์ก็มีอาการเคกดังนะครับก็เลยหยุดนะครับพอหยุดแล้วนะครับว่างๆก็เอามาทำการรื้อถอดเช็คนะครับวันนี้พอดีผ่านไปเจอนะครับพี่ๆเขากำลังทำการนะครับวิเคราะห์อาการเคกดังนะครับของเครื่องยนต์ยันมาตัวนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์นะครับอาจารย์ขวัญมาช่วยวิเคราะห์งานหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเมื่อพี่ๆเขาขอมานะครับก็อดใจไม่ได้ครับถ้าเห็นน็อตนี่ไม่กินข้าวก็ได้เด้อนะครับว่าบ่ได้กินข้าวกับขันน็อตได้ครับพี่น้องขอว่าแต่มีงานในเฮ็ดครับพี่น้องนะครับอันนี้นะครับก็จัดให้เลยนะครับทำการเปิดฝาหน้าออกมานะครับฝาที่อยู่ใต้ไฟหน้าเขาเรียกว่าฝาหน้าฝาที่อยู่ด้านข้างเขาเรียกว่าฝาเกียร์เด้อนะครับหลังจากที่เปิดฝาหน้าแล้วนะครับผมก็ใช้บล็อกเบอร์14ทำการคลายประกับก้านสูบออกมานะครับพอคลายประกับก้านสูบออกมานะครับ ผลปรากฏว่านะครับชาร์ปทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับมันคือเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับเขาคือว่าเพิ่งเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงมาใหม่พี่น้องนะครับ อ่ะนะครับเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงมาใหม่แต่ว่าชาร์ปเบิดครับพี่น้องชาร์ปหมดดูยังไงนะครับวิธีการดูชาร์ปหมดนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าชาร์ปมันเป็นสีแดงเนาะตรงกลางเป็นสีแดงเนาะพี่น้องเนาะ ตรงที่ชาร์ปเป็นสีแดงเขาเรียกว่าชาร์ปหมดนะครับชาร์ปสึกหรอตามอายุการใช้งานนะครับจุดที่เขาปกติก็คือด้านขอบนะครับโดยปกติแล้วชาร์ปนะครับจะเป็นสีอลูมิเนียมเหมือนด้านขอบเด้อนะครับแต่ว่าชาร์ปตัวนี้มีความผิดปกติอยู่เด้อพี่น้องทำไมมันสึกเฉพาะตรงกลางนะครับแล้วก็หมดเฉพาะตรงกลาง นะครับ ทีนี้ก็อยากให้เพื่อนๆแยกแยะกันสักหน่อยนึงเด้อแยกแยะในเด้อพี่น้องนะครับคำว่าชาร์ปหมดกับชาร์ปละลายมันต่างกันเด้อพี่น้องนะครับชาร์ปเบิร์ดก็คือนี่แหละแบบที่เพื่อนๆพี่น้องเห็นนี่แหละครับชาร์ปมันจะเป็นสีแดงนะครับส่วนคำว่าชาร์ปละลายนะครับชาร์ปละลายก็คือมันละลายเหมือนกับเหล็กละลายทีนี้มันจะไปทำให้เพลาข้อเหวี่ยงเป็นรอยพอเพลาข้อเหวี่ยงเป็นรอยเป็นลายเป็นเส้น เพลาข้อเหวี่ยงไม่เงานะครับอันนั้นก็คือเครื่องยนต์ติดได้แต่ว่าเครื่องยนต์ไม่มีกำลังนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยให้แยกแยะกันระหว่างชาร์ปละลายกับชาร์ปหมดนะครับเพื่อนๆเอานะครับทีนี้พอเรารู้ปัญหาอีกหนึ่งอย่างแล้วก็คือชาร์ปหมดนะครับชาร์ปหมดเราก็ไปซื้อชาร์ปมาใส่สิครับแม่นบอพี่น้องนะครับชาร์ปเบิดก็ไปซื้อชาร์ปมาใส่นะครับเพราะว่าเพลาข้อเหวี่ยงของรถคันนี้เงาแวบเลยนะครับเงาเหมือนของใหม่เลยดังนั้นเราจะตัดปัญหาเรื่องเพลาข้อเหวี่ยงออกไปเราไม่จำเป็นต้องไปทำการเจียเพลาข้อเหวี่ยงแต่อย่างใดนะครับเราก็ไปซื้อชาร์ปมาประกอบเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เวลาเราไปซื้อชาร์ปนะครับก็จะมีคำแนะนำให้พี่น้องอยู่นิดนึงนะครับคำว่าการที่เราไปซื้อชาร์ปเราต้องรู้จักศูนย์ของชาร์ปด้วยคำว่าศูนย์ของชาร์ปหรือว่าเบอร์ของชาร์ปดูอย่างไรนะครับโดยปกติแล้วที่ด้านหลังของชาร์ปเขาก็จะตีตรามาให้นะครับว่าชาร์ปของเราเป็นไซส์ไหนนะครับเวลาเราไปซื้อนะครับเวลาเราไปซื้ออันนี้ผม จำข้อมูลมาคร่าวๆนะไซส์010นะครับไซส์010หรือว่าไซส์1นะครับจะเป็นไซส์ standard นะครับผมจำไม่ผิดเด้อถ้าผิดขออภัยนะครับไซส์020ก็คือไซส์25นะครับก็คือไซส์2นะครับเพื่อนๆเขาก็จะไล่ไซส์ไปลักษณะแบบนี้ทีนี้คำว่าไซส์25ไซส์50คืออะไร นะครับไซส์25หรือว่าไซส์50คืออะไรนะครับสมมุติว่าเพลาข้อเหวี่ยงของเรามันลายนะครับเพลาข้อเหวี่ยงของเรามันลายมันสึกหรอ นะครับทีนี้ เขาจะเอาเพลาข้อเหวี่ยงไปทำการเจียหรือว่ากลึงออกนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าเจียเพลาข้อเหวี่ยงนะสมมุติว่าเพลาข้อเหวี่ยงของเรานะครับมีความโต50มิลลิเมตรสมมุตินะเพลาข้อเหวี่ยงโต50มิลลิเมตรเขาก็จะไปใช้เครื่องกลึงเครื่องเจียออกนะครับเจียออกทีละ 0.25 มิลลิเมตรนะครับนั่นหมายความว่าเพลาข้อเหวี่ยงของเราจะเล็กลงนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงเล็กลงเราก็จะใช้ชาร์ปที่มีความหนามากขึ้นเพื่อทดแทนนะครับส่วนที่เราเจียออกไปส่วนที่สึกหรอไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือวิธีการเจียเพลาข้อเหวี่ยงนะครับทีนี้นะครับพอเราซื้อชาร์ปมาแล้วนะครับผมก็เกิดข้อสงสัยข้อกังขาอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เป็นหยังนะครับเป็นหยัง เพลาข้อเหวี่ยงเพิ่งเปลี่ยนแล้วเขาไม่เปลี่ยนชาร์ปใหม่จริงหรือนะครับหรือว่าเขาเปลี่ยนชาร์ปใหม่แต่ว่าชาร์ปมันก็สึกหรอผิดปกติได้พี่น้องเป็นอย่างชาร์ปคือกินเฉพาะตรงกลาง นะครับทำไมชาร์ปกินเฉพาะตรงกลางนะครับด้านขอบชาร์ปไม่กินไม่สึกหรอเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับผมก็สงสัยอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้รถตระกูลนะครับเครื่องยนต์ตระกูลยันมานะครับมักจะมีปัญหาที่นะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องรูดนะครับอาจจะเป็นเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องรูดหรือเปล่านะครับน้ำมันเลยไม่ไปหล่อเลี้ยงชุด เพลาข้อเหวี่ยงนะครับหรือนะครับเฟืองไม่ใช่ที่บูทปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันรูดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวถอดเบิงนะครับเท่าที่ดูตอนนี้นะครับเฟืองปลายเพลาข้อเหวี่ยงหรือว่าเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแหละเพราะว่าเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องมันหมุนเองได้โดยที่เราไม่หมุนเพลาข้อเหวี่ยงมันก็ผิดปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่เราสังเกตดูนะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนี่ก็เหลี่ยมดีอยู่เด้ของใหม่เด้พี่น้องนี่ นะครับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องดีเลยเหลี่ยมสวยด้วยนะครับเหลี่ยมไม่กลมนะครับเหลี่ยมไม่ลบไปนะครับนั่นหมายความว่าปลายเพลาข้อเหวี่ยงต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเราจะทำการม้างออกมานะครับม้างเอาฝาเกียร์ด้านข้างนี้ออกมานะครับพอเราม้างออกมาเราก็มาเจอกับปลายเพลาข้อเหวี่ยงที่มีรูโกนสโวเซเวอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับน่านเห็นบ่ล่ะพี่น้องนะครับความผิดพลาดนะครับความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้จังใดล่ะพี่น้องแบบที่นี่นะครับมันผิดปกติบ่ว่า เพลาข้อเหวี่ยงเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่พี่น้องเปลี่ยนจังใดไปเพลาข้อเหวี่ยงเจ้าคือบ่อัดบูทมานี่เฟืองไปเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงทำไมท่านไม่อัดบูทปลายเพลาข้อเหวี่ยงมานะครับบูทไปไหนบูทหายไปไหนนะครับเพลาข้อเหวี่ยงใหม่คุณต้องอัดบูทมาสินะครับเป็นจังไดล่ะพี่น้องนะครับเปลี่ยนเพลาข้อเหวี่ยงมาใหม่แต่ว่าบ่ใส่บูทเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องบ่ใส่บูทปลายเพลาข้อเหวี่ยงครับแบบนี้เจ๊งมหาราชเลยล่ะครับพี่น้องนะครับเจ๊งเลยล่ะนะครับเครื่องพังมี10เครื่องพัง10เครื่องครับถ้าประกอบเครื่องมาแบบนี้นะครับโดยปกติแล้วนะครับเฟืองปลายเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเขาก็จะ เป็นเหลี่ยมนะครับเป็นเหลี่ยมแล้วก็เอา เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเข้าไปสวมลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเขาไม่ใส่นะครับแต่ถ้าเขาไม่ใส่บูทปลายเพลาข้อเหวี่ยงมาแล้วเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องจะหมุนได้จังใดพี่น้องแม่นบ่นะครับอันนี้มันผิดปกติแล้วนะครับประกอบเครื่องกันจังใดนี่นะครับ นะครับ เนี่ยนะครับผลที่ตามมาก็คือชาบละลายพี่น้องนะครับชาบละลาย นะครับเห็นบ่ล่ะนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ผลตามมา อันนี้ก็คือความเสียหายเบื้องต้นเด้อนะครับความเสียหายเบื้องต้นที่เจอก็คือชาร์ปในชุดวาล์วยังไม่ได้ถอดดูนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันเครื่องจะส่งน้ำมันเครื่องไป หล่อเลี้ยงชุดนะครับชาร์ปก้านสูบแล้วก็ชุดฝาสูบนะครับนี่นะครับผมก็ได้นะครับไปทำการซื้อบูชปลายเพลาข้อเหวี่ยงมาบ่แม่นผมดอก พี่ๆเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นั่นแหละก่อนนั่นแหละผมก็เลยบอกว่าไปซื้อบูชปลายเพลาข้อเหวี่ยงมานะครับนี่ก็คือบูชปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันจะสวมอยู่ตรงนี้นะครับบูชปลายเพลาข้อเหวี่ยงทำหน้าที่ขับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องเด้อนะครับดังนั้น นะครับเราไปซื้อมาเราก็ต้องหาวิธีสวมบูชปลายเพลาข้อเหวี่ยงนะครับโดยปกติแล้วผมจะโยนงานให้ลงกลึงเด้อแต่วันนี้มันฉุกละหุกจริงๆนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการประกอบนะครับนะครับ นี่นะครับโดยปกติแล้วเฟืองปลายเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเฟืองปลายเพลาข้อเหวี่ยงจะสวมกันกับเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับก็แสดงว่าเฟืองปั๊มอาจจะสึกหรอ นะครับเฟืองปั๊มอาจจะสึกหรอนะครับจุดบริเวณที่เขาขับกันนั่นแหละนะครับจุดบริเวณที่เขาเบียดกันนะ หรือไม่ก็บูชปลายเพลาข้อเหวี่ยงมันสึกหรอมันกลมนะครับมันก็เลยขับปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ได้นะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ ซื้อบูชมาอัดใหม่ก็แล้วกันนะครับในขั้นตอนการประกอบนะครับเดี๋ยวมีวิธีการแนะนำนิดนึงนะครับวิธีการประกอบสำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้นะอาจจะ ไม่ต้องส่งลงกลึงนะครับถ้าเจอลักษณะแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งนะครับผมก็นะครับคุยกับพี่ๆแล้วว่าขี้เกียจถอดผ่าเครื่องนะครับขี้เกียจถอดเพลาข้อเหวี่ยงไปลงกลึงนะครับ ก็เลยจัดการโดยวิธีนี้นะครับใส่ไฟเผากับพี่น้องนะครับใช้ไฟแก๊สลนไปที่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ไฟแก๊สลนปลายเพลาข้อเหวี่ยงเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็นะครับตีบูทเข้าไปเลยนะครับตีบูทเข้าไปเลยครับพี่น้องตีสวมได้ง่ายๆเลยครับพี่น้องนะครับนี่นะครับสวมเข้าไปลักษณะแบบนี้แหละนั่นหมายความว่าวิธีการเอาบูทออกเราก็ต้องเชื่อมเหล็กติดกันกับบูทปลายเพลาข้อเหวี่ยงถ้าเอาออกนะถ้าเอาออกก็เชื่อมเหล็กติดแล้วก็ไฟแก๊สลนแล้วก็กระทุ้งออกเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับวันนี้เวลาใส่บูทปลายเพลาข้อเหวี่ยงก็ใส่ด้านนี้เด้อนะครับ เอานะครับทีนี้นะครับเรารู้ปัญหาเราแก้ปัญหาไปแล้วผมก็จะเสริมให้นิดนึงในด้านของการปรับตั้ง mark นะครับการปรับตั้ง mark นี้นะครับเอาเป็น mark ภายนอกแล้วกันนะครับส่วน mark แกนราวลิ้นกับ mark เพลาข้อเหวี่ยงผมไม่ได้ทำการถอดออกเด้อนะครับอ่ะ mark พื้นฐานเบื้องต้นก็2จุดใส่1จุดเป็นเรื่องปกติอย่างนี้แหละนะครับ2จุดใส่1จุดนะครับก็จะเป็น mark ลักษณะแบบนี้นะครับ mark ที่ แกนราวลิ้นกับเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงก็เป็นมาร์คแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือวิธีการปรับตั้งมาร์คเบื้องต้นสำหรับเครื่องยนต์ยันมาร์ TF105 นะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาลักษณะการปรับตั้งมาร์คก็ไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เด้อนะครับต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของสปริงกาวนานะครับในห้องเฟืองเกียร์นะครับจะมีชุดกลไกสปริงกาวนาหรือว่าชุดขับปั๊มน้ำมันดีเซลกันอยู่นะครับชุดเร่งปั๊มนั่นเองนะครับทีนี้นะครับสปริงที่เพื่อนๆเห็นที่ผมโยกเล่นอยู่ตอนนี้นะครับนั่นก็คือสปริงกาวนานะครับใครอยากซื้อสปริงแต่งมาใส่ก็คือซื้อสปริงตัวนั้นแหละนะครับมาเกี่ยวอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ครับในขั้นตอนของการที่เราจะทำการเปลี่ยนซีลสตาร์ทนะครับเฟืองที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั้นก็คือเฟืองสตาร์ทเดอร์นะครับการที่เราจะถอดเปลี่ยนซีลเฟืองสตาร์ทนั้นแกนสตาร์ทนั้นนะครับเราก็ใช้คีมถ่างถ่างกิ๊บออกก่อนนะครับพอเราถ่างกิ๊บออกนะครับทีนี้เราก็ใช้ตัวดูดนะครับดูดเอาเฟืองออกมานะครับพอเราดูดเอาเฟืองออกมามันจะมีลิ่มหนึ่งตัว นะครับเราก็ปลดลิ่มออกนะครับแล้วก็ตี กระทุ้ง นะครับกระทุ้งแกนสตาร์ทออกไปทางด้านหน้าแล้วเราก็ทำการงัดเปลี่ยนซีลนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบกลับเข้ามานะครับใส่ลิ่มแล้วก็ใส่ฟันเฟืองเข้าไปนะครับทีนี้นะครับก็นะครับเป็นขั้นตอนของการประกอบปั๊มในเทคนิคการประกอบปั๊มเราจะหันเหลี่ยมตรงที่มือผมชี้มาทางด้านหน้าของเครื่องยนต์ นะครับโอ้โบแมนด้านหลังครับพี่น้องด้านหลังขออภัยเด้อนะครับเอาตรงเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับมาทางด้านหลังของเครื่องยนต์ส่วนด้านโค้งเอาไปทางด้านหน้าของเครื่องยนต์เด้อ นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลายน็อตที่ปั๊ม3ตัวคลายออกนิดนึงแล้วก็ดันปั๊มไปข้างหน้านิดเดียวนะครับเพื่อเป็นการหลบแคมนะครับหลบเพลาลูกเบี้ยวที่จะมาเตะ ที่จะมากระทุ้งก้นปั๊มนะครับหลังจากนั้นเราก็ประกอบเข้าไปได้เลยค่อยทำการขันน็อตปั๊มนะครับทีหลังนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คือแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆแล้วก็สิ่งที่ได้พบได้เจอในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดีครับ